เฮ้ยพี่นุชอยู่ไหนเร็วๆ
ไม่ตอนนี้คือนางนางอยากขึ้นกล้องนะเราทำทำไม่ได้ฉันฉันฉันเทปอะไร
อุ้ยพี่นุชผมเป็น เอฟ ซี พี่นะดูเธอ
ทุกคนรู้จักเราว่ะถ้าเขารู้จัก
เธอ นางเป็นคนบ้านๆแล้วนางกินอาหารอีสานนางทำไรจิตภักดีเธอเธอเธอต้องไปหานางฉันชอบนางมากนางเป็นเหมือนเราเลยแบบ
แล้วเป็นคนอีสาน เป็น
ตำบักฮวง
เหมือนเรา บ้านบ้านของเราเหรอ
ไม่ไม่บ้านๆเอาเรื่องจริงอุ้ยอยู่ไหนเร็ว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 บิ๊กเร็วเร็ว
ลอง
ไม่
บิ๊กกูขอร้อง
ลองอีก
ฉันไม่ได้ฉันไม่รู้จักแกแล้วฉันเลยว่าเฮ้ยคือเกิดอะไรขึ้นทุกคนเม้นว่าพี่นุ่นอยากขึ้นกล้องกับฉัน
ขึ้นกล้องเร็วๆทำยังไงอะทำให้หน่อยเร็วๆ
ฉันเห็นให้บอกเปลี่ยน ทำไม่ได้จริง
พี่นุชมันได้อยู่เธอ
เนี่ยนี่เออนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
โอ้ยได้แล้ว
อ้าย
อ้าย
ขึ้นไหมนี่เร็วๆพี่นุช
ว้ายมาแล้ว
ว้าย อุ้ยเธอฉันเป็น เอฟ ซี นางนะนี่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ไม่เป็นเป็น
ับ
ะ
ไม่แย่เบาถึงพันคอ
พี่นุช ไม่พูดได้พูดได้แกแกแก open พี่นุชพูดได้ไหม
เว้าเลยค่ะเว้าเลย
พี่นุชอ่ะไล่จิตภักดีอ่ะเป็นแฟนเก่าดีเจบูและฉันชอบนางมากนางกินสกเหล็กนางกินเธอนางเป็นคนอีสานบ้านเฮาเธอฉันจะบอกให้ฉันชอบเธอมากแม่ บิ๊กฉันพูดจริงๆ
ใช่ แต่ว่ากดตะกร้าก่อนไหม
อันอัน อันอันอันคอยมื้อนี้คอยดีใจแห้งคอยร้องเพลงคอยว่าสิมีแมวมองอันโตเกียวมิวสิกมาเบิ่งคอยนี่นะ
ว้ายสาวเสียงอย่ามาดีมาเดินแม่เอ้ยเจ้าแค่หุ่นดีเสือ
คอยอัน คอยซ้อมเต้นไว้ซ้อมร้องเพลงไว้พร้อมพยาบาลฟินแลนด์กับอันบอสโนด
เจ้าจะไปหาซ้อม ไปหาตำบักหุ่งกันนะเธอนางเป็นไทยเดียวกับเราเลยชอบทำอาหารอีสานนะนางเป็นอย่างนี้จริงๆไรนะเธอ
อุ้ยเดี๋ยวคอยเขินคอยคอยเก๊กคอยเก๊กไว้ก่อนเดี๋ยวคอยจะบ่งามเดี๋ยวคอยจะบ่งาม
นาง อุ้ย ชอบอะนางอ่ะ
คอยงามไป
เศร้า เศร้าแม่เอ้ย
เห็นไหมเราบอกไม่ไม่พี่
เธอพี่นุชเธอฉันชอบพี่นุชมากเลยนะฉันชอบมากเลย
พี่นวด พี่นวด พี่นวดเมื่อกี้อ่ะพี่นวดฟังผมนะ
อีกแล้วขายของอีกแล้ว
คือไม่ใช่
ไอ้กูท้าคีมดิวันนี้
ไม่ใช่
เจ้ายิ่งแอดอีกแล้วบ่ผู้ใหญ่บ้าน
พี่ เอาอันนี้ฉันขอ
เออบอกความจริงความจริงความจริง
ฉันนะบุฉันโมจากเจ้าอีหลีแล้วเมื่อกี้ เอฟ ซี น่ะบอกว่า พี่นุชนั่นสิอหย่างบู
เออ
ฉันเอาโอเคฉันอยากฉันอยากขึ้นกับแกแล้ววันนี้ลูกไอ้พนักงานฉันในร้านบอกว่าอุ้ยนุชอันนั้นอันนี้ฉัน เอฟ ซี พี่หนุ่ม
ทุกคนรู้จักหมดเลย
ทุกคนรู้จักเจ้าหมดเลยแต่ว่าฉันบอกว่า คือใครฉันโมจาก
ไม่ไม่แกไม่ใช่สายอินฟูแบบเรา
บอกคอยเคยเจอเจ้าเที่ยนึงอยู่งานมันเกิดนานุ่น เจ้าถามเจ้าเมาแล้วมั้งเจ้าถามว่าเจ้าเป็นไผนี่
กูออกกองมาเด้อ
คอยเป็นต้นแก้วเจ้านะเจ้าก็ถามเจ้าซื้อหยังคอยเลยว่าซื้อนุช
ฉันไปก็ได้ฉันไปก็ได้กลับมาหรอกนะเนี่ย
เราเจ้าก็เฮ็ดหน้างง
นี่นี่คือศูนย์น้องกู
ไม่ไม่
พี่โน้ตผมชอบพี่มากเลยเธอนางทำไร่จิตภักดีนางนางมาทำไร่ของนางให้มันปังเพราะว่านางชอบอาหารอีสานแล้วนางก็จะ
เออ
เออ
เธอเอาบท
ฉัน
ข้อมูลแน่น
เธอเราบอกเธอเอาบทเธอเราบอก
ติดตาม อุ้ยชอบมานางชอบแต่ว่าวันหนึ่งนางนางมีแฟนอะฉันอึ้งเลยนะว่า
ไม่ต้อง
ทำไมมันต่างกันจังโอ้
อ๋อได้ได้ว่าได้ว่าได้บ่ให้ดอกบ่ให้ดอก
ไม่เอา ไม่ เราต้องทาครีมไหม
เธอ ต่าง อุ้ยน้องเฮีย อ่ะกดตะกร้าก่อน
เออกดตะกร้าก่อนไม่
พี่โน้ตผมชอบพี่มากเลยนะพี่เป็น
อ๋อ
เอายังไง
ก็งาน งานนั่นไงงานอันโรงพยาบาลที่เจ้าไปที่เจ้าไปกินว่าเจ้าเออเราก็ไปนี่แม่ที่ว่า
ไอ้นุ่น บรู้อะ
เอา
พี่โน้ตฟังบอกก่อนพี่โน้ตผม
เจ้าเป็นสปอนเซอร์ให้เขาอันอันเฮ็ดบุญโรงพยาบาลนั่นพระราลิตแหม่อันนี้เพิ่งเอาไปนี่
เออพี่โน้ตเออเออค่อยเลย อ๋อเหรอฉันกลับก่อนว่าเธอไม่ไปเดี๋ยวไปหลังแทน
ฮะ
พี่โน้ตผมอ่ะชอบเจ้มากเพราะว่าเลยไหมเจ้เอาไงบ้านทั้งคนอีสานแหมแล้ว มันมีความเลียว ทุกอย่างเราคือความเรียว
ไม่ได้ว่าผู้งามเนาะ
ตัวจริงอ่ะผมเคยเห็นแต่นางหุ่นดีแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดคือ
ผมจำได้
นางสามารถทำ ทำไร่บ้านๆของนางอ่ะ
อันอัน
ทำให้มัน
อันบาร์โฮสนี่อันไปได้มือได้ก่อน
ไปได้ทุกวันค่ะเธอโสดเธอก็มาเลยค่ะอย่าวุ่นวาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
น้ำพญานวลเหรอ
เอาแล้วโสดเธอฉันฉันติดตามนาง
ไม่ทำไมพี่นุ พี่นุแกสวยนะ
เกสไม่แกสูงหุ่นดีมากเธอแกน่าเทสมากฉันจะพูดเลย
แล้วสวยได้ไง
ฮะ
แล้วสวยได้ไง
ตอนนี้โสดไงอุ้ยพี่
สวยทำไม
นิสัยค่ะพี่นิสัย
นุช
เขาบอกว่าจับกันแดดสู่เขา
พี่นุชอุ้ยชอบ บีแกเป็นคน
เออ
อุ้ยข่อยลืมข่อยลืมยิ่งแอดของข่อย
เออ
นี่ไงนี่ไง
จับกันแดดเข้าสู่เออ
เอาขายของเอาขายของก็ตะกร้าสู้ก็ตะกร้าเร็วๆ ก็ตะกร้าเร็วๆ
แต่เรา
อุ้ยพี่
อุ้ยอัน
ไม่เราไม่เราผู้งามเนาะ
นุช ใช่แก
ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ข่อยข่อยกะว่าข่อยสิแจ้งเกิดแหม มื้อมื้อนี้ข่อยได้แจ้งเกิดเลย
พี่นวด พี่นวดอยู่ไหนตัวนี้
พี่นุชไม่ใช่พี่นุช
อันอยู่กรุงเทพค่ะ
ไม่ใช่ จะมาขอนแก่นเมื่อไหร่จะโทรหาหาข่อยเด้อ
นั่น นั่นได้แจ้งเกิดแล้วได้เลยไปเลยฟินขับ
ต้องบอกเลยว่านาง
หน้าป้าคุณจะหอซื้อ
ไม่ไม่ใช่พี่ขับไม่ต้องมา ไปกินข้าวร้านมานิด
เออเออเราไปกินไม่เราไปเมาส์มอยกินข้าวเราไม่ต้องมาธุรกิจโน่นนี่นั่นมากเยอะพี่เธอแก แกกินศกเล็กอ่ะไม่เห็นหรอ
เราไม่ธุรกิจแต่ว่าอย่าลืมกดตะกร้า
เราไม่ธุรกิจแต่ว่า
ร้อย ร้อยบาท
กันแดดสิเฮ้ยอันนั้นครีมอะไรนะคะ
กิมฟินออร่า
อ๋อโอเค
ยูริเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
เอาไม่ใช่กินบูสเตอร์
กดตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อกด
ไปมันบอก
ใช่สมหรือเปล่า
ตะกร้า
โอฟิออร่า
อันอันพวกเจ้าคือผ้ากันตาหวานเถอะจ้า
มาก่อนจะบอกรู้
เคแล้วนี่นี่เคแล้วกินให้
เธอฟัง
ว้า
บ่อยเคแล้ว
ฟังพี่นุ่นอ่ะแกกินแกกินสกเล็กกินลาบกินลาบเลือดครับอันสี่สิบดีกรี
ย โอ้บอกไปแต่พุทธายานเนาะ
อะไร สี่สิบดอกอ
โดยมันเลิศอยู่แล้วเฮามันบ้านเฮามันเลิศอยู่แล้วเอ้ยคอยน่ะบอกเลยว่าฉันน่ะรักเธอมากจริงๆเธอฉันฉันน่ะติดตามโอ้ยฉันไม่อยากบอกเลยว่า
บอส
เธอแม่ใหญ่นุ่นนี่คือคนบ้านๆแบบเราเลย
ทุกคนรู้จักพี่โนตแต่ยวนช่วยเพื่อนฟิแลนด์กูงงมาก
ยก
เอากับเธอเป็นคนบอล
ยก
กูงงมาก
ติดตามมันคนที่เอนเกตในเมืองแหม
โอ้ย
อ๋อข่อยบ่แม่นดาราเพิ่นเลยบ่รู้จัก
เออเห็นว่ามึงง่อยด้วยกู เห็นว่าบอกแล้วนั่น มือหนาว
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นาแหล่แล้วนาแหล่แล้วลมยัง
ลมแห้งไฟดับแล้ว
อุ้ยพี่นูด อุ้ยพี่นูดอุ้ยดีใจยังเลยอ่ะไม่คิดอยากเจอ
ดีใจมากเหมือนกันค่ะมื้อนี้ข่อยสินอนหลับบ่เนี่ย
พี่นูด ไล่จิตพักดีนะเธอฉันติดตามนางตั้งสมัย
อะไรเพื่อนอยู่ไหนอยู่จังหวัดไหนอะไรเพื่อนอยู่ไหน
ไล่อันบียุไซก่อน
สกลนครค่ะสกลนคร
เห็นบอก เธอแกเป็นคนแบบบ้านๆเหมือนเราเลยแกแบบกินลาบซกเล็กกินนี่อุ้ยอ่ะ
สกลวันที่ยี่สิบสี่ ผมเล่นอยู่สกลวันที่ยี่สิบสี่เดือน
บ่ต้องไปหาไปเต้าไปหาเบียด
เดือนนี้
ฮะ
เราเจอกันยี่สิบสี่ไหมล่ะ
เบียดคน บอทุละ
ป้าคอยอยู่กรุงเทพแม่คอยอัน
ตอนตอนนี้เป็นโกอินเตอร์แล้ว
กระสร้างเขาไปไล่เขาไปไล่แล้วเราได้บอก
แล้วเราเป็นนักได้
ผมไปไล่
ตอนนี้นางดังมากเอ็นเกจนางดีเพราะว่านางเลิกกับ
โอ้ย
แม่แกพูดได้เพราะแกแกแกเปิดแกยอมรับกันแล้วแกมาอะไรด้วยกันแล้ว
ขายของก่อนขายของก่อนจะบอก
อ้าวป้ากด
พูดเลยมันก็แค่เจ็บนิดหน่อยปะ
ถ้าไปไหนเนี่ย
ใช่ไหมพี่นุ้ยใช่ไหม
เจ็บนิดเดียว
เห็นไหมฟังมันเป็นเรื่องจริงเธอแกเปิดใจแกแบบที่แกสัมภาษณ์อ่ะฉันร้องไห้กับแกเลยนะฉันรู้ว่า
เออ โอ
ทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่รู้สึก
้
คือไม่รู้สึกเสียใจบ้างเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมแกแบบ
เอาเราเจอหน้าข่อยกับมันใส่ส่วนไปกับมันนี่นะ
เออหลุย
บอลโนผิดแน่
ไม่
บอกกล้าบอกไผ หัวใจบักเบารุ่นน้อง
สาวเสียงไม่ดีปะนั้นเสียงเป็นนักร้องยี่หยังค่ะ
ได้เพียงจอบจอบมองมอง
ไปหาร้านร้องอยู่ร้านลาบคุณนะ
หมายปองเอาไว้ ในใจ
อยากผมน้ำลาย
ร้านลาบบขสค่ะพี่นุชเสียงไม่ดีปะนั้นค่ะร้านคาราโอเกะข้างทางค่ะแม่
ยังว่าจำเนื้อเพลงมาได้
เอาสิ
กูโดนกินหน่อยกูกูมาขายของ
บอเขาเขามาสั่งไอ้สั่งความทรมานพันบอนี่
เธอ ฉันชอบพี่นุชมากเธอเรียกนางมา
เดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์ฉันจะศึกษาดูงานพี่นนท์ ว่าคลิปแกเป็นยังไงฉันจะเลิศ
เออ
แมน เฮ้ยข่อยเว้าบ่ออกข่อยลิ้นโอ๊ย
คนบ้านเดียวกันดิเธอคนอีสานน้ำห้องกันดิ
โอ้โหดอน
เราส่งสกล
อ๋อโอเค
เออถ้าเธอสัมผัสแกนะแกเป็นผู้หญิงแบบบ้านๆไม่มีมาดฉันบอกเลยพี่นุชไม่มีมาด
อัน
พี่นุชไม่ใช่ดาราใช่ไหม
ไม่ใช่ดาราเป็นนางแบบอินฟู
ข่อยเป็นหยังข่อยเป็นไผข่อยก็บ่รู้
นางแบบโอเค
เอ้าแม่จะไม่ให้จะบุญจะไปนอนรถเหยียบเหรียญสักทีล่ะ
ข่อยเป็นคนโสด
อันหูยว่าโสดกูศูนย์ว่าดูหลาย
บอลโนนเล่าตลกเราเจ้าปูจะไปจะไปนอนในรถเหยียบ
ไปนั่งรถเหยียบเหรียญแม่กูศูนย์
เว้ย
โอเคแล้ว
พี่นูนมาขอนแก่นเธอฉันชอบ
พี่โนกตาเคแล้ว
ฉันชอบแกไม่
เจ้าสวอยถอกเค
ที่มันเข่ง เธอฉันชอบพี่นุชมาก
อย่าไปอย่าไปสกลไหมอย่าไปเมืองไรพักดี
ไม่แก แกแกลงอุ้ย
จิตพักดี
ไล่ไล่ของแกไม่มีอะไรเลยค่ะแค่มีป้ายแล้วก็เข้าไปนั่งเถียงนานอนแล้วกิน ไม่อยากว่าไว้
คือไม่มีอะไรเลยนะคะอย่าไปนะคะใครก็ได้อย่า
เควะ
ฉันบอกแล้ว
ไปอายคน
ไปตาเค
ฉันน่ะติดตามแก๊งแต่เล็กฉันว่าทำไมผู้หญิงคนนี้หุ่นดีสูงแล้วทำไมแบบว่าเออมาทำอะไรคอนเทนต์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ย่องแม่นบ่
ไป
เอาสิคอย
บอ พี่นุชขออนุญาตเสียมารยาทนะพี่นุชอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามปีนี้จ้า
ก็ได้เห็นไหมล่ะ
บ้านเถาแล้วเนาะ
บ่เท่าเธอ
เออเถาก็นี่ก็เห็นมาแล้วเนาะ
เธอยิ้มหา
ฮาโอ
นี่เริ่มแล้วน้องกูนี่เขแล้วเด้อ
บอกกล้าบอกให้
หัวใจมักบ้าวรุ่นน้อง
ผมเป็นส้มมัน อันนั้นแหละ
ว้าย
พี่นุช
มุ้ย
พักยังครับ
พี่นุชดีใจอ่ะ
โสด
บอกผมมอง
โสดมาข้าวเดียว
ดีใจได้เจอพี่
ป่าเต่าอะไรวะ
มื้อนี้มาร้องเพลงต่อยผู้บ่าว
พี่นุชมาขอนแก่นมาขอนแก่นเจ้ามาขอนแก่นไหมไง
โอเคค่ะโอเคได้ได้
ไม่ผม
ผมพิทักษ์ครับผมพิทักษ์
ผมอ่ะผมชอบพี่นุชตั้งแต่ว่าพี่นุชทำไร่จิตภักดีแล้ว
ผมคือเทพิทักษ์
ตอนนั้นไล่จิตภักดีไม่มีอะไรเลย
ใช่ตอนนี้ก็ไม่มี
ตอนนี้ล่ะ
มีดังนะเธอเธอต้องไปดูคอนเทนต์เธอต้องไปดู
บอดบอดบิ๊กไปได้บอกเลย
กูเป็นทรงของยังบรูตอนนี้
ไปดูเพจแกก่อน
บอดบิ๊กไปได้บอกเลย
เออเออ
แกไม่ได้ติดสวยแกไม่ได้ติดแบบว่า
เอาพี่อุ่มเขาว่า
เออ
ต้องแบบนั้นเลยแกแบบบ้านๆเลย
เอากินเนี่ยกินกินกิน
เออเงียบ
มีคนเขินประสัน
ทุกคนตัดไมค์
โอเคอันอย่างเฮ็ดเฮ็ดตรงไหนต่อ
ไม่ผมไปอะไรสิพอดีได้ไหมยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ไม่ได้แต่แรกเขาไม่มีอะไรมีแค่เถียงนาแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์กินอันอันลาบดิบ
ไม่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เสียดายข่อยบ่อยู่
อายุ
เอากลับมาที่ล่ะกับเป็นอย่างเอื้อย
ยี่สิบห้า
ไม่ใช่
โอ้ยเจ้าของเจ้าของความยี่สิบสี่
ข่อยมีงานเช้าอยู่กรุงเทพคันว่าสั่นข่อยไปแล้วนี่
เขาเอื้อยกูมุ่งมา
กูสูงกูกลับมาเด้อ
อันนี้ค้าบ่นี่
กูสูง พี่โน้ต
เอาพี่อุ่มไปนะ
ถ้าเราไม่ได้เจอกันนะเราจะไม่ได้แบบสานสัมพันธ์กันนะพี่นุชต้องกลับมาวันที่ยี่สิบสี่มาหาน้องผมก่อนั
ใช่ เราต้องเจอก น
มาหาน้องข่อยแน่มันจะเอาอันนี้ไปไล่ขาย บาทมึงกับกู
บ่ไปหยังขอนแก่นข่อยก็ไปได้
เออมาขอเจอ
ไม่มาสกลก็ได้
ไม่วันนี้ ไม่เราดูตารางหน่อยตารางหน่อยดูตารางหน่อยว่าเราอยู่วันไหน
ไม่ยี่ห้าไม่อยู่นี่ห้าไป
ไม่แกมาขอนแก่นด้วยไม่เอา
ไปจีนไปจีน
แต่เซิร์นขึ้นมานี่ยังเซิร์นอยากจะจะไปเซิร์นผู้นั้นผู้นี้นะข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อตอนนี้
ยี่สิบสี่
ขายของเร็วๆ
ตอนนี้ของขายบ่ออกแล้วสติหลุดนะคะ แบบว่า
พี่นุชผมชอบเจ้ามากเลยนะเจ้ผมแบบ
ขอโทรศัพท์นะคุยเซอร์
ข่อยมักผู้ชาย
เอา
เจ้ากับมากูเอา
<laughs>
เอาลงไหนซากูซูนหน่อยย่ายนี่แล้วบอกกูของกูแล้ว ข่อยบอกคือว่าไส้หวังไหนกูมีสุยางค่ะ ห้าหกค่ะกูสวน
อืม
เอ้ย
อะไรวะกูหาไม่เจอ
เอ้า
ไม่เถอะไล่จิตพอดีเออ
ไอ้ อุ้ยเฮ็ดตัวไปถึงคนเมืองสี่พันเลยบ่ เฮ้ย
หกพัน
อย่างนี้เหรอ
เออ
อันนี้ขึ้นอยู่นี่บ่เนี่ย
ไม่ อันอันอันนี้ตอนอกหักอกหักเราไปเที่ยวเธอต้องดูแรกๆ
โอ้
บอกแล้วว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่เพราะว่าเขาอะคนบ้านเดียวกัน คอยบอกเลยว่า
เจ๊อุมาย่านเด้
คอยเดิมเมื่อเจ้าสมัยไล่จิตภักดีแหละ
ย่านผีมาเอื้อน
คอยดูเจ้าสมัยไล่จิตภักดีไม่มีอะไรเลยแรกๆเลย
สุดยอดเลย
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ดังแล้วแต่ว่าแกน่ะไม่สานต่อแกน่ะไปไปไปฝั่งแบบว่า
ไปฟังฟังคืออะไร
ขายของ เราไปขายของมากเกินไปที่จริงถ้าแกทำแบบคอนเทนต์ไล่จิตภักดีนะแกจะแบบ
เหมือนเขาไง จะได้เหมือนกัน
แกจะเป็นแบบว่า
พากันเอาแขนคือกันไว้
อะไร
ยังคือกันไว้ไหมล่ะแมนยูแนะนำน้องเนเด้อเดี๋ยวจะไปหาเด้อ
คอยไม่แนะนำอย่างหนาเถาก็เมียคอยกันเจ้านี่ละ
เอา
โอ้นี่บอก
เออ
อ๋อ
อ่า
แกน่ะไม่ใช่สายไฮโซแกเป็นสายติดบ้านไล่ที่แกทำแรกกับฉันน่ะดูฉันชอบความเป็น ความเป็นความเป็นตัวตนของอีสานที่ฉันชอบแกเลยเชื่อแกแบบเออนู่นเนี่ยฉันฉันชอบมาก
อันนี้คือเบิ่งคลิปขอยอยู่ที่นั่นน่ะ
แมนศึกษาน้องของบ่เคยเห็นเจ้าแต่ก่อนเนี่ยติดตามเจ้าไม่ไง
วาย ไปเก๊กไปก่อน
ไม่ใช่ตอนไม่ใช่แล้ว
พี่โน้ตมาขอนแก่นบ้างวันมาเลย
มุมนี้มุมนี้
ไม่เอา วันที่เธออยู่ พี่โน้ตเรา เฮาบริมีผู้ใดหลายเฮามีพี่แต่น้องเอ้ยคอยบอกเจ้าซ้ำนี่ล่ะ คอยน่ะติดตามเจ้าตั้งแต่ไรที่พอดีว่ามีโอ้ยอย่ามาหายตอนแหลมากเลยกูสูง
<laughs>
คอนเทนต์อีจะมีหาหนุดนี่
ไม่ได้เตรียมการจักมือจักเว้นเนาะ
ไม่ อ่ะภาพลักษณ์ของพี่นุชนะเริ่มแรกเลยนะ เป็นนางแบบเป็นผู้หญิงบ้านๆที่แบบว่าที่แบบเอ้ยแบบว่า กินอาหารอีสานแบบ
เออ
กินยังแบบเล่าๆแบบจริงๆ
เออเอา เออเอา
พอมีผัวเนี่ยก็เริ่มอัปเกรดจากของ
ยายอุ่มเราบ่ได้ไล่ไงมันขึ้นบ่ได้ต้องเราต้องไล่
พอมีผัวไฮโซเนี่ยก็เริ่มอัปเกรดจากของ มันก็เลย ตัวตนแกก็เลยหายไปช่วงหนึ่ง
ข่อยไฮโซอยู่แล้ว
ว้ายหนาใจไปโซ่อย่างกูสวน
ไฮโซโบแดงไม่ใช่โลโซโบแดง โลโซโบรักอะไรวะ
แม่ ข่อยขับรถสล็อตข่อยก็ไปกินโซเล็กคือเจ้านั่นแหละ
คอยขับรถเวฟ
เออแต่ก่อนไม่ผมอะติดตามพี่นุ้ยไม่รู้ว่าผมติดตามไม่ผมเห็นพี่นุ้ยตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยผมอะชื่นชอบว่าเฮ้ยแกสวยขนาดนี้ทำไมแกไม่ไปอยู่กรุงเทพไม่ไปโน่นไม่ได้ทำไมแกเลือกที่จะมาอยู่อีสานบ้านเราวะอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดแบบนี้
ข้าเจ้าว่าอย่าเว้าพื้นและอย่าเผาขนหลาย
ทุละกูจึงงึดตี
<laughs>
เอิ้นขึ้นไล่น้ำกับเบ้าโลละกูศูนย์
เออข่อยมากเจ้าข้อมูลเจ้าแน่นแฮง
เอากับฉันไม่ได้เอฟซีเจ้าเหม็นไม่ไง
ถึงข้อมูลสิผิดๆถูก
แมน เอาแมน
กดก่อน กดตะกร้า
ๆเออแม่น บ่แม่นตะกร้าข่อยปิวเลยติ
ไม่พี่โน้ตผมอ่ะผมอ่ะเอฟ
ข่อยปิว
จากผมยังเถาเกลือเขาสิบปีกูงง
ผมอ่ะ กูยิบซี ฉันสี่สิบเอ็ดปี
ไม่ค่ะเธอสิบสอง
ฉันสี่สิบเอ็ดปีฉันคิดว่าฉันอายุยี่สิบห้าปีตลอดเวลา
เออ
โอเค
พี่โน้ต เฮาคนบ้านเดียวกัน หักแพงกันไว้เอื้อย คอยน่ะเป็นน้ำใจให้เจ้ามือเลยคอยอ่านข่าวเจ้าตลอดเลย
เจ้าเซฟิเจ้าคือออฟฟิศไปใส่เนี่ย
บอฟินเด่นแปลงเดือแสบปากกินเขาว่าแสบกูบ่เอามานี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้น
ฟินเด่นว่าซื้อ
ไม่ได้บอก
ขายมาแปดสิบแปดปียังบ่จะเคลียร์กูสูง
โอ้ยขี้มูกไหลเลย
แสบปากแดกยังกับว่าแสบ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
นะอยากเป็นนักร้องเขาเป็นนักแบบอยากเป็นนักร้องแม่บางครั้งแม่เป็นสองอย่างไม่ได้ แม่เป็นอย่างเดียวก็พอเป็นสองอย่างไม่ได้แม่เป็นอย่างเดียวก็คือเป็นตลก
เป็นอะไรนะ เป็นคนสวยไม่ได้หรอคะ
เอาอันสวยเขาสิไปมีผู้สาวไหม
จังสั้นแล้วเบาไป
ฉันเห็นทุกอย่างค่ะฉันเป็นคนติดตามแกทุกอย่าง
ไม่ได้เป็นคนสวยเป็นคนโสดค่ะ
เอา
เข้าตะกาลง
คนสวยคือคนสวยคนสวยคนสวยแปลว่าต้องไม่โสดนะแม่ ถ้าสวยแปลว่าโสดแม่ต้องส่องกระจกนะ
โอ้
เอาบอกความจริงถ้ามันรับไม่ได้โอ้ยไม่ใช่หนวดเอ้ยสวน
แรงมาก
กัสนาไปโลดผู้ใดมีแฟนผู้ใดมีผัวไม่อย่างอายุจังสิล่ะค่ะ
พี่โน้ตพี่โน้ตหยอกเล่นนะเฮ้ยเราก็ขายหลายกว่าห้าวะก็ได้
มอกล้าบอกไผ
เแสนสาม เราก็ขายหลายกว่าห้าวะ
ถ้าเจ้าว่าเว่าอันอันอัน
เอาขี้ ขอยอดขอยอดแสนห้าจะได้แซงพี่นุช
เออ
เอ้ยเอาเอาพี่น้องเฮาคือขายได้เอาแม่กด
เอามาตะกร้าขึ้น
อุ้ยเขาก็ขายได้พัน
ตะกร้า แข้งแม่เอาแม่
เอาแม่กับเออแม่พี่น้องช่วยแม่
มา
เออ
ทีมฟินออร่า
ทีมสมยูริไว้
หรือเฮาต้องเอาโปลงมาอีกยายปอ
มา
ทีมฟินออร่า
ไป
ทีมสมยูริ
พี่น้อง
คนดูหกพัน
เอ้าไม่แซวไม่รู้จัก
ที่ลูกสาว
เอาเด้อเอาเด้อพี่น้องอย่า
นั่นเห็นไหม
ทุก
มา
เหมือน
คนมันพี่แค่ขายของได้อยู่ดี
สิมาสิพี่นวลรู้จักคนอ้วนๆนี่ไหมรู้จักคนอ้วนๆนี่ไหม
แม่ แม่สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรเดี๋ยวพูดก่อนอย่ามาแม่เฉยๆค่ะแม่ชื่ออะไรคะ
แม่แซมค่ะแม่อีฉันเองค่ะ
เว้ย
แม่ส่งนั่งประกวด
ดิฉันเป็นเอ่อนางงามในค่ายแม่แซมค่ะ
โอ้ยจะเป็นนางงามมีอย่างโอ้ยมีหนุดโอ้ยกูเศร้ากับนางงามแบบนี้เศร้าทรงด้วยแม่เอ้ย
สวยเด้อนั่งนั่งเลิศเด้อ
เห็นไหม ชมนางอยู่ว่านาง
แต่นะนั่งตกรอบนั่งถามก่อนนั่งตอบขอ
อะไรนะ
แม่
กรรมการถามก่อนหนูตอบขอ
แม่
เขาหลอกสุดท้ายทุกเวที
โอ
มีหาคนนักกระไดที่หา
้
มีสามคนนักกระไดที่สามโอ้เลย
จบแล้ว ลบ
ที่หนึ่งจักเทีย
เออเด้อ
อันอันพี่เคมันขายมันขายของได้น้ำตีคะ
ได้
ขายได้
ขายได้หมดเลย
เอาขายเนี่ย
บอก
เออพี่น้องคอยสิเฮ็ดโปรให้มื้อนี้เฮ็ดยอดได้หลาย
อุ้ยอุ้ยขึ้นเลย
อีกหมื่นอีกหมื่นนึงเท่ากันแล้ว
ให้ผู้บ่าวเห็นว่าเฮาเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
มันแสนสี่
เขาหลงแสนหาไง
ทำการทำงานเข้าใจไหมทุกคนไปเดี๋ยวทำโปรให้กดตะกร้าเลยนะ
พี่นวด
ค่ะ
มาขอนแก่น
ไปค่ะไป
ชีวิตเธอจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรรู้ไหม
เปลี่ยนจากที่แย่เป็นดี
ไม่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ทุกอย่างที่ผ่านมาชีวิตเราไม่แย่พี่นุช
ต้องหา ใช
จริงๆ
่
ด้วยเข้าไป ท่าแน่ไหนดำท่าแน่นี่
แม่กูได้ไม่แซมมี่แม่มันเป็นคนมาหนุ่ม
เอาไปเลยกันแดดสองร้อยห้าสิบ
มันสู่
โอ้โหเมีย
จากสองแปดห้า
พี่โน้ตหน้า
เอา
หน้า
ผ่อง
ขาย
กูดำ
เออ
ของซื้อของให้ผู้บ่าวเห็นเลยนี่
ว่ะ หน้าดำว่ะ
ไม่
ตัว
ฟังกูนึกว่าคิดฮอดไอมาใคร เนี่ย
มีคนอายทางคุณคืออ่อนวัวเขาว่า
พี่นุชมาหน่อยมาหน่อยเจ้าแคนเซิลงานเจ้าเลยเจ้ามาเลยเจ้าจะบุญไว้
แม่แซมอย่าไปหาเด้อ
เธอก็ไป หาแม่แม่เร็ว
มาหาแม่แน่แม่แกตายแล้ว
ย้อนบุญพลา
โอ้
เด
ยเศร้าเนี่ยเราก็สวน
้เนาะ
สิไม่มาไหนอย่าง
พาเฮามาพบพ่อ
สิวเกิดมื่นตายอีกกูรีวิ
เมื่อเกินคืนซิวเขาสะอาดอยู่แล้ว
โปรมาแล้วแม่โปรมาแล้ว
โปรมาแล้วมาคูปองเที่ยงคืนมา
กันแดดวันนี้โชว์ผู้บ่าวสำน้อยผู้บ่าวสำน้อย
ขอ
โชว์ผู้บ่าวสำน้อยเลย
คูปองเที่ยงคืนมาแล้ว
เอา
ให้ให้ให้มันอ่านแหลนเนี่ยให้มันแหลนเนี่ยแม่อย่านิ่งแม่ สองร้อยห้าสิบแม่
อะไรนะ
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เดี๋ยว ไปมาที่คนแพ้ง่ายมา ขี้กับแพ้
<laughs>
ขี้กับแพ้อีหลี
ก็ไม่ได้ว่าอะไรดีมาก
ที่คนแพ้ง่ายมานะ โอ้กูเมื่อยหลาย
วัดเลย
บอกเอฟ
นี่
ซี เนี่ย
คนแพ้ก็ใช้ได้
ป้าไฮโปกับกับบ่ซื้อบอนี่ขอบคุณคุณปุ๊กปายค่ะกดแล้วขอบคุณค่ะ
น้องซัวคุณ
อุ้ยขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาแล่นวืดวืดขึ้นจักแสนหาเร็วๆมันจังสวย
ที่มันเสียบิ๊กเราเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วขอสองหมื่นพี่น้องกดช่วยผู้ใหญ่บ้านไปในสองหมื่นจะได้แซงแม่ใหญ่นุช
อีกนิดนึงของนูดคืนนูดแสนหานี่นูดสวยเลยพี่น้อง
แม่ใหญ่นุช แม่ใหญ่นุชมีดราม่าก็ไม่สู้เราขอสองหมื่นขอสองหมื่น
ยอดค้างหรือเปล่า <coughs> ทำไมยอดไม่วิ่งขาไม่มีคนกดหรือเปล่ามันเลยไม่วิ่งมันต้องยังไงอ่ะ เออ
พี่หนูฉันเป็น เอฟ ซี เธอนะฉันบอกเธอแค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเป็น เอฟ ซี เธอ
ราคาไลฟ์เก่าหรือเปล่าเขาถาม ทำไงทำไม่เป็น
เคแล้วไปเคแล้วพี่น้อง
น้องอย่าบอกเอาเลือดให้เขาเบิ่งเนี่ยเขาว่ามันค้าง
เคมอน
พ่อล่ะกู
พี่นุชเร็ว กดไหลย้อนมันรักษาได้
โอ้ก็เลยย้อนบีกวิ่งในตัวพี่เนี่ยอันนี้มั่วเป็นห่วงสุขภาพพี่เนี่ยเด้อมึงเอ้ยกูว่าว่าพกายอย่างสิมาสอยเนี่ยกูสวนว่าสั่น
ห้าร้อยสี่สิบจัดไปแล้วจ้าสองร้อยเลิศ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 แม่หนูน้องปักหมุนให้สองร้อยห้าสิบ
อะไร กดตะกร้าเรื่องนี้บอก
สองร้อยห้าสิบน่าจะค้างเราน่าจะต้องได้แสนห้าแล้วแม่ตอนนี้ โซ่ผู้บาวค่ะโซ่ผู้บาวซ้ำน้อยต้อง
สิว่าซ้ำหน่อยยังคอยสี่สิบเอ็ดปีแล้วไม่ใหญ่
ค้างๆเจ้าแม่
ว้าย อายุหน่อยซื้อแต่บอกเลยว่ามันสมองเนี่ยกลัวเป็นคนหกสิบ
โอ้ย ที่เหลียเขาบันงง
หกสี่เลยวะเขาบอกว่าบริโนอนดอกมือนี่
ไม่จะไปไล่ไล่แกวันที่ยี่สิบสี่นี้
จะไปไล่ ไล่หนี
ไปไล่จิต ไล่จิตพักดี
เอางี้ ไปไหมพี่นุชพี่นุชเดี๋ยวให้น้อง
มันค้างจริงแป๊บนึง
น้องน้องน้องจะไปไล่พี่นุชวันที่ยี่สิบสี่ได้ไหม
เสียดายมันมันติดจริงๆพ่อแม่หนูมาหาจากสกลพ่อแม่หนูบินมาพรุ่งนี้เลย
เจ้าบอกพอเจ้าก็แม่เจ้าอัน เดี๋ยวอะไรปิดอะไรเจ๊ง
กูได้ไปไข่เสี่ยงไห้เป็นตัวไข่ มาเพแพ้ไข่วันนี้
เจอกันบันเทิงแน่เมาคู่เขาว่า
ไม่จริงนะกูบอก
รอไปไร่วาสันเพิ่นว่าเออแมนค่ะพี่น้อง
คุณมือนี่เป็นไข่